หลวงพ่อสุ่นองค์นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงขึ้น คงมีความเคารพนับถือมาก เพราะว่าครั้งหนึ่งเมื่อพระองค์เสด็จไปจอดเรืออยู่ที่หน้าวัด เห็นนกกระยางบินผ่านมาหน้าวัดก็ยกปืนขึ้นยิงปรากฏว่ายิงไม่ออก แต่พอที่สุดจะหันปืนไปทางไหนเลย อากาศเป็นบริเวณวัดนั้นทั้งหมดยิงไม่ออก ถ้ามีความสงสัยก็ขึ้นไปหาไปหาท่านเจ้าอาวาส คือหลวงพ่อสุน หลวงพ่อบอกว่าจะว่าแต่อากาศแต่อะไรก็ยิงไม่ออกในวัดนี้ถามว่าเป็นเพราะอะไรท่านบอกว่าเป็นเพราะอำนาจพระพุทธานุภาพ รัชกาลที่หกเกิดอยากจะทราบว่าถ้ากับผมอยากจะเป็นคนยิงไม่ออกก็จะได้ไหมท่านก็บอกว่าได้ แต่ว่าต้องรับปากเสียก่อนว่านับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปในเขตบริเวณวัดจะไม่ทำอันตรายแก่สัตว์จะไม่ละเมิดสิทธิของสงฆ์ รัชกาลที่หกก็รับคำแล้วท่านก็ขอพระแสง ประจำตัวคือมีปืนเล็กๆก็บอก เมื่อก็มาเสกเสกก็ส่งให้ พอตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าพระองค์ติดปืนกระบอกนี้อยู่แล้วก็ปืนจะยิงไม่ออกอาวุธทุกอย่างทำอะไรพระองค์ไม่ได้ พระองค์ก็บอกว่าอาวุธทุกอย่างเนี่ยอาจจะไม่ติดตัวในบางขณะแต่ก็ผมอยากให้ตัวผมเองไม่มีอันตรายจากอาวุธท่านก็บอกถ้าอย่างนั้นก็ก้มพระเศียรมา ในการนี้ผมก็ก้มพระเศียรลงไปท่านก็ลงกระหม่อมให้ แล้วก็บอกให้มหาเล็กลองยิง ให้ยิงเดี๋ยวนั้นไม่ติดมีการที่หกมีความเลื่อมใสมาก นี่เป็นปฏิปทาของหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอซึ่งเป็นพระอุปัชฌายะของหลวงพ่อปาน สำหรับหลวงพ่อปั้นมัทธิกุลนั้นท่านก็กล่าวว่ามีปาฏิหาริย์เหมือนกันเพราะเป็นพระได้เป็นยาเหมือนกันจะขอไม่เล่า